ก่อนอื่นมาติดตามประเด็นแรกกันก่อนเลยค่ะการลงพื้นที่ของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะคะลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเลในพื้นที่ของจังหวัดสตูลค่ะ ที่บริเวณชายหาดบางศิลาตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูลนางสาวประภัสมนอมราลิขิตผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่หกในฐานะประธานกรรมาธิการธรรมาภิบาลจังหวัดสตูลพร้อมด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ริมทะเลชายหาดบางศิลาหมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองประกอบด้วยจุดที่หนึ่งค่ะการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพร้อมปรับปรุงภูมิทัศน์ริมทะเลชายหาดบางศิลาความยาวความยาวสองร้อยเมตรนะคะงบประมาณสิบสามอ่าสิบล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทค่ะจุดที่สองเนี่ยความยาวสี่สิบเมตรค่ะงบประมาณสี่ล้านเก้าหมื่นบาทค่ะ
ทางนี้นะคะเนื่องจากว่าภูมิประเทศของจังหวัดสตูลติดกับชายฝั่งทะเลอันดามันเป็นระยะทางยาวตลอดแนวเขตติดต่อกับจังหวัดตรังจนถึงเขตแดนประเทศมาเลเซียค่ะระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรแต่ละปีในหน้ามรสุมประสบปัญหาการกัดเซาะตะลิ่งจากคลื่นทะเลส่งผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติริมฝั่งและกทรัพย์สินของประชาชนโดยเฉพาะบริเวณชายหาดบางศิลาค่ะประสบปัญหาจากการกัดเซาะตะลิ่งริมทะเลอย่างรุนแรงมาอย่างต่อเนื่องจำเป็นจะต้องสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนและก็ทรัพยากรชายฝั่งค่ะ
จากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่หกและคณะก็ได้ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอละงูค่ะเพื่อจะติดตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและก็กลุ่มจังหวัดโครงการตามแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็โครงการของส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดสตูลเนี่ยรวมทั้งสิ้นสี่สิบโครงการนั่นเองค่ะนั่นก็เป็นการลงพื้นที่นะคะของผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะในการติดตามโครงการต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดสตูลโดยเฉพาะโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันริมตลิ่งที่บริเวณชายทะเลในพื้นที่ของจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ
ค่ะ